ฮูเอี่ยนครับ ฮูใหญ่เลย สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ ผมว่าจะมาตกปลากด เพราะว่าน้ำมารอบนี้น้ำสีแฮงๆ เติบเลย หลังจากเฮามาล่าสุดน้ำค่อยครับ วันนี้มารอบนี้แฮง ผมคิดว่าน่าจะมีโตอยู่ครับ หมายปากท่อ เดี๋ยวผมจะใส่ปลาไหลไว้หม่องนี้ครับ นี่เนาะ โอ้ ฮูใหญ่เติบเลยครับ บางทีเขากิน ผมก็บ่แน่ใจคือกัน น้ำโยกๆ น้ำไหลจั่งซี้เขาจะกินบ่ แต่ว่าใส่ไว้ก็บ่เสียหายครับ แล้วเราก็ซิดเบ็ดปลากดไปนำ ด้งเบ็ดที่ใส่มื้อนี้ครับ เบอร์ สิบห้า เอาสีใหญ่จักหน่อย จั่งอยู่ดีครับ สาย พี อี เหยื่อที่จะใส่ก็จะเป็นหมูเนาะครับเนาะ พอดีผมเอาหมูมานำ ความจริงฮูน่ะผมเห็นแต่โดนแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้เออว่ามาซิดปลากดก็เลยเอาหมูมา เพื่อใส่ลองเบิ่งบางเทื่อเขากินเนาะ น้ำไหลๆ โยกๆ จั่งซี้ นี่ครับ ไป ลุยเลยครับ เหน็บใส่ขี้ดินไว้จั่งซี้ครับ คันแม่นเขากิน เชือกก็จะออกจากขี้ดิน เราก็จะฮู้ว่าเขากิน เดี๋ยวเราไปซิดปลากดถ่าครับ ลองเบิ่งครับ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นว่าผมขังปลาใส่น้ำแล้วเขาปล่อยคลื่นสัญญาณไปบอกหมู่เฮ็ดให้ปลาบ่กินเบ็ด ผมจะลองเบิ่งมื้อนี้ผมจะบ่เอาขังน้ำครับ ปลาจะกินเบ็ดบ่ ไม้แรกครับ ดูครับ อ้าว โดนๆจักหน่อย น่าจะบ่เกินสองนาทีแล้วครับ แต้มแรกของเฮา ดูครับ ลงไปไม้ใดก็ได้ไม้นั้นแหละครับ ดูครับ มาเรื่อยๆ ครับ ดูครับ ดึงจนเบ็ดไปนำเลย สวยงามอยู่ บ่ใหญ่ปานใด บ่น้อยปานใดครับ แต่ว่าก็บ่เกินสามนาที ดูครับ กินไวอยู่ตัวนี้ อืม มาเรื่อยๆครับ ใส่บ่ลื่นกันปานใด ปลากดเหลืองงามๆเลย ใส่กำลังพอดีครับ ใส่ขีดสองขีดนี่แหละ ขีดครึ่งๆ ตีถิ่มไว้ครับสองคัน คันขวามือตีถิ่มไว้ คันนี้เราก็ชิดไปจั่งซี้ล่ะครับ เที่ยอยู่ฝั่งขวามือมีแต้มเราก็จะได้ขึ้นมาไวๆ ไกลแน่ใกล้แน่ครับ เที่ยปลาเขาขึ้นมาบ่ทัน อยู่ข้างล่าง ปลาอยู่หมายนั้นเงียบครับ ผมก็เลยพาย้ายมา มาเบิ่งหมายนี่ลองเบิ่ง มีโตอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องท่าจักหน่อย บ่ได้ลงไปแล้วก็กินปุ๊บเนาะ ท่านี่ประมาณเกือบสองนาทีพู้นล่ะครับ มีโตก็ต้องมีอีกครับ นี่ครับ หมายของเรา หมายสวยเลย เป็นป่าไผ่ครับ ตรงนี้มันจะเป็น เพิ่นเอากระสอบทรายมาใส่เนาะ กั้นน้ำบ่ให้น้ำลดลงเวลามันแห้งครับ เวลาหน้าแล้ง ช่วงที่ว่าน้ำไหลลงมานี่ก็จะเป็นหินครับ หินก้อนโคโลเคเล ผมคิดว่าปลาเขาจะขึ้นไปยากแล้วเขาจะเฟียอยู่นำกอไผ่อยู่จั่งซี้แหละครับ ว่าตอนนี้มันช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายปลาเขาจะเข้าฮ่มครับ คิดว่าเนาะ ลองมึงครับ เมื่อกี้ผมย้อนลงไปนั่น ได้ขึ้นมาแต้มหนึ่งแล้วเนาะ ลุ้นนำกันไปอีกเบิ่ง เทียมีอีกครับ จืมๆกันไป หมายสุดท้ายของมื้อนี้ครับ ก่อนหน้านั้นได้มาสองแต้ม หมายหมายนี้จะจบแค่มื้อนี้ โอ้ย พุ่นปลาโดดขึ้น อุ้ย โอ้เก่งแท้ สูงปานใดก็ขึ้นไปได้ โอ้แน่นอนแน่นอน มื้อนี้เขาจะจบอยู่หมายสุดท้ายนี่แหละครับ หมายหมายลับของเฮาได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น ลุ้นเบิ่งครับ จะมีแต้มบ่ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองนี่ฮอดค่ำครับ หมายแรกครับ ลุ้นเบิ่งไปนำกัน จะมีแต้มสวยๆบ่โอ้เอาข้างล่างพุ่นล่ะ บาทแรก อืมรออยู่ครับ อยู่บ่ถึงสองนาที ลงปุ๊บกินปั๊บบ่ใหญ่ปานใดครับ ผมมักมักลงปุ๊บกินปั๊บเนี่ยเนาะได้บ่ได้ก็อยู่หมายนี่แหละครับบาดนี้ แต่ว่าเฮาก็ได้มาหลายแต้มแล้วล่ะอยู่หมายแรกต่อครับเรื่องนี้น้ำมันแห้งปลาอาจจะขึ้นมาบ่ไหวเดี๋ยวเฮาจังเอาเทิงๆครับเอาข้างล่างก่อนต่อแล้วครับ ดูลงปุ๊บกินปั๊บสวยสวยสองแต้มแล้วครับตัวเนื้อยังสิโอ้ยม่วนเลยนี่ โอ้โห วัดแห้งแล้วกลัวฟงโอ้ตอดแห้งครับผมก็เลยวัดแห้งเมื่อกี้นะ <laughs> มันอยู่ใกล้ ไม่ไม่ตัวนี้ตอดแห้งครับที่ว่าน่าจะตัวง่าย ดูครับโอ้ยเอาลงไปมันพอเข้า กำลังที่ตั้งสายปลากินแล้ว <laughs> ตีหาเปล่าครับ ผมกำลังสิปั้นลอกตั้งสายเมื่อกี้ปลาใส่ก่อน แต่ว่าทางนี้ก็ตอดอยู่ครับตอดอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยู่เบ็ด มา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  เออ หนึ่งแต้ม <laughs> กินแบบเผลอๆครับแบบพอตอดพออย่างเลย ตึกเดียวเท่านั้น สวยครับสวย บ่ต้องไปตกทางไหลครับ มาไม้นี่แหละ ไม้ลับของเฮานี่แหละสามไม้ ก็ยามใดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บ่ต้องดิ้นรนแล่นไปไกล เฮาอยากเฮาก็มามาเอาใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ
กิโลสองกิโล ไปทางนึงก็ไกล เผลอๆบ่ได้ด้วยซ้ำ ปลาหมายนี่ก็มีอยู่ตลอดอยู่ครับ บ่ชุ่มบ่ชุ่มแต่ว่าเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆ มายามใดก็ได้ห้าหกแต้ม มันห่างเขาก็เปลี่ยนหมายไปครับ ขึ้นไปข้างเทิงแหน่ ลงไปข้างล่างแหน่ จั่งซี้ล่ะ หาอยู่หากินเนาะครับพี่น้อง เอาละครับ พอแล้ว น้องแพรวจะถามหา ได้พออยู่พอกินแล้วก็เอาละครับ ผลงานเฮามื้อนี้ สิบกว่าตัว ปลาตัวงามอยู่ ตุยแล้วก็มี <laughs> ขาดน้ำ ย้ายหม่องดูหลาย เอา หมานอยู่ดอกครับ เดี๋ยวไว้ได้เฮ็ดเมนู ขออนุญาตกลับบ้านกันครับ แกงหน่อไม้ส้มอีกแล้วครับ แม่บ้านอยากว่าซั่น จัดไป
ปิดฝาไว้จักหน่อยจ้า ให้หม้อเดือด เราจั่งสิเอาปลาใส่เนาะจ้า
ผักกระถินได้กินตลอดปีครับ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตก แฮ่งถืกฝนแฮ่งแตกดี น้องแพรวเด็ดกิน สองมื้อเด็ด สองมื้อเด็ด
กินข้าวสวยนำกันครับ เฮ็ดเมนูกินสวยมื้อนี้ บรรยากาศเย็นๆ ฝนรินไปเมื่อกี้นั้น
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม มื้อนี้จัดหนักเลยจ้า ปลาหลายโต
<laughs>
คิดอยากอีกจ้า
ปลาหลายตัวแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ <laughs> เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะครับ เมนูนี้ก็ได้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนื้ออ่อนใส่ปลากดเรานี่ ปลาหยังก็แกงแซ่บครับ ปลาข่อมื้อ แต่ว่าเราได้ปลากดก็กินปลากดไปก่อน คราวที่แล้วยังบ่สะใจ น้องแพรวว่า จัดไป <laughs> อาหารอีสานเราก็จั่งซี้ล่ะครับ วนเวียนเปลี่ยนกันไป แต่ว่าไอ้อยู่ประจำนี่ก็คือตำบักหุ่งนี่แหละ อยู่ทุกมื้อทุกคาบเลย เช้าเที่ยงแลง ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้จ้า คันบ่ได้กินคือจั่งกินข้าวบ่อิ่มจ้า
<laughs> เว้าง่ายง่ายก็เป็นแจ่วล่ะเนาะครับเนาะ เป็นแจ่วเป็นน้ำพริกไป ตำบักหุ่ง สมัยแต่กี้ก็จะมีแจ่วบอง แจ่วพริกผงไปจั่งซั้น บ่มีตำบักหุ่ง เราก็เปลี่ยนเป็นแจ่วเป็นหยังไป บัดทีนี้เราก็หลีกเลี่ยงจากแจ่วมา เราก็เป็นตำบักกอก ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบักถั่วไปจั่งซั้นเนาะ มันต้องมีแนวจวดจวดในพาครับ จั่งจะแซ่บ อืม แซ่บ กินบ่เบื่อจักเที่ยครับ กินปูกินปลานี่ก็ได้ อาหารบ้านเราจากธรรมชาติ กินปูกินปลานี่แหละครับ ร่างกายแข็งแรง
กินตำบักกอกก็ร่างกายแข็งแรงคือกัน
<laughs> มันแข็งแรงหม้องใด
<laughs> มันมีเหื่อมีแรงขึ้นมาเดะ คันมันได้กิน
บ่
คันมื้อใดบ่ได้กินนี่ปวดหัวเจ็บท้อง
<laughs>
มีแต่แนวเป็นนอนบ่หลับ
อืม
<laughs>
มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย ตี เอ้ย จะว่าตีสี่ก็บ่แม่น ช่วงประมาณสี่ทุ่มนี่ล่ะ ผมก็เข้าไปนอนแล้ว ออกมาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กว่าเฮ็ดหยัง ตำบักกอก <laughs> โอ้ย ดึกปานใดก็ยังกินเว้ย
เกือบห้าทุ่ม
สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มนี่แหล้ว
คิดอยาก
อืม อืม เลือดดีนะ ได้แนวแซ่บๆครับ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเว้ยปลากด
หวานดีเนาะ ปลาสดสด
อืม
หวานหวานมันมัน
เดี๋ยวรอบหน้าคันแม่นได้ไปตกอีกผมจะเฮ็ดฉู่ฉี่ แม่นบ่น้องแพรว
ชูชี
แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่ฮึ ที่ เอฟ ซี แนะนำเข้ามาแหม
แม่น
เออ ใส่กะทิ
ฉู่ฉี่ปลากด
ใส่กะทิ ใส่พริกแกงเนาะ ลองเบิ่งเราเฮ็ดอาหารออกไปทาง อาหารไทยรึอาหารใต้วะ
อาหารไทย
อาหารไทยแม่นบ่ คันทางใต้เพิ่นจะใส่ขมิ้นบ่ ออกเหลืองเหลืองเนาะ
บ่รู้
เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ผู้ใดมีสูตรเด็ดเด็ด
เฮ็ดบ่เป็น
มีวิธีเฮ็ดเมนูปลากดแนะนำเข้ามาได้เนาะครับ อาหารใต้ก็อยากกินอยู่เดะอาหารใต้
อยากลองเฮ็ดเบิ่งคือกันเนาะ
อืม
เปลี่ยนจากอีสานเป็นอาหารกลาง อาหารใต้ไปจั่งซี้เนาะ
อืม อาหารกลางเราก็เฮ็ดดู๋อยู่ แต่ว่าอาหาร
ต้องไปเสิร์ชเบิ่งก่อนว่ามีวัตถุดิบอิหยังแหน่จ้า คิดคิดยากอยู่จ้า
แม่น <laughs>
<laughs>
อาหารเหนือนี่กับไอ้อาหารใต้นี่เราบ่ค่อยได้เฮ็ดกิน บรรยากาศก็ดีดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดออกแหน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่ รินแหน่ เป็นตานอนวัน กินแล้วก็นอน
นอนบ่หลับอีกแล้ว
<laughs>
แนวเฮ็ดหลาย
อ่า มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอนะครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า